เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันอาทิตย์ที่ 20 กรกฎาคม 2025 หัวข้อ ปัจจัยที่พระบิดาประทานให้ท่าน ข้อพระคำหลัก สดุดี บทที่ 68 ข้อที่ 5 5 พระเจ้าในที่ประทับบริสุทธิ์ของพระองค์ ทรงเป็นพระบิดาของเด็กกำพร้า และทรงเป็นผู้ป้องกันหญิงม่าย อ่านพระคัมภีร์ ปฐมกาล บทที่ 37 ข้อที่ 3 ถึง 11 3 ฝ่ายอิสราเอลรักโยเซฟมากกว่าบุตรชายทั้งหมดของท่าน เพราะโยเซฟเกิดมาเมื่อท่านแก่แล้ว บิดาทำเสื้อคลุมยาวมีแขนให้แก่โยเซฟ 4 เมื่อพวกพี่ชายเห็นว่าบิดารักโยเซฟมากกว่าพวกเขา จึงเกลียดโยเซฟและพูดดีกับท่านไม่ได้ 5 คราวหนึ่งโยเซฟฝัน แล้วเล่าให้พวกพี่ชายฟัง พวกพี่ชายยิ่งเกลียดโยเซฟมากขึ้น 6 โยเซฟเล่าว่า ฟังความฝันซึ่งฉันฝันสิ 7 พวกเรากำลังมัดฟ่อนข้าวอยู่ในนา ทันใดนั้น ฟ่อนข้าวของฉันตั้งขึ้นตรง แต่ฟ่อนข้าวของพวกพี่ๆมาแวดล้อมโน้มลงคำนับฟ่อนข้าวของฉัน 8 พวกพี่ชายจึงถามโยเซฟว่า เจ้าจะปกครองเราจริงๆหรือ เจ้าจะครอบครองเราแน่ๆหรือ พวกพี่ชายก็ยิ่งชังโยเซฟมากขึ้นอีกเพราะความฝัน และเพราะคำพูดของท่าน 9 ต่อมาโยเซฟก็ฝันอีก จึงเล่าให้พวกพี่ชายฟังว่า นี่แน่ ฉันฝันอีกครั้งหนึ่ง เห็นดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดาว 11 ดวงกำลังโน้มลงคำนับฉัน 10 เมื่อเล่าให้บิดาและพวกพี่ชายกับน้องฟัง บิดาก็เตือนโยเซฟว่า ความฝันนี้ที่เจ้าฝันหมายความว่าอะไร พ่อกับแม่และพี่น้องของเจ้าจะมาโน้มตัวลงถึงดินคำนับเจ้าหรือ 11 พวกพี่ชายอิจฉาโยเซฟ บิดาก็เก็บเรื่องนี้ไว้ในใจ เนื้อหา บิดาที่แท้จริงแสดงความรัก พูดถ้อยคำให้กำลังใจ และจัดเตรียมปัจจัยที่บุตรทั้งหลายพึงมี ผมทราบว่าอนุชนวัยรุ่นบางคนปรารถนาที่จะมีบิดาเช่นนี้ อย่างไรก็ตาม หากท่านอยู่ในกลุ่มนี้ ผมอยากให้ท่านรู้ว่าท่านมีบิดาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ใครๆก็ปรารถนา นั่นคือพระเจ้า จงจำไว้ว่าโยเซฟได้รับความรักจากบิดาทางโลกของเขา ยาโคบทำเสื้อโค้ทหลากสีให้โยเซฟ และพวกพี่ชายทั้งหลายของเขาอิจฉาเขา และเป็นสิ่งนี้ทำให้พี่น้องของเขาเกลียดชังเขา ในที่สุดเมื่อพวกเขาขายโยเซฟไปเป็นทาส พวกเขาคิดว่าพวกเขาได้ยุติเรื่องราวของโยเซฟเบ็ดเสร็จแล้ว อย่างไรก็ตาม พวกเขาไม่รู้ว่าความรักของบิดาทางโลกที่สิ้นสุดลง ความรักอันยิ่งใหญ่ของพระบิดาบนสวรรค์ก็ได้เริ่มต้นขึ้น ตลอดการเดินทางของโยเซฟในอิสราเอล พระเจ้าทรงสถิตอยู่และโปรดปรานเขา สิ่งนี้ทำให้เขาโดดเด่นในบ้านของโปทิฟาและในคุก และในที่สุดก็นำเขาไปสู่พระราชวัง ท่านอนุชนที่รักของผม ถ้าท่านไม่มีพ่อแท้ๆ หรือบุคคลผู้เป็นเสมือนพ่อในชีวิต จงรู้สึกสบายใจที่รู้ว่าพระเจ้าทรงทำหน้าที่นั้นได้อย่างสมบูรณ์แบบ พระองค์ทรงรักท่านอย่างไม่มีเงื่อนไข และจะทรงดูแลและปกป้องท่านเสมอ ประเด็นสำคัญ พระเจ้าทรงเป็นพระบิดาผู้เปี่ยมด้วยความรัก จงวางใจในพระปรีชาสามารถของพระองค์ที่จะปกป้องและดูแลลูกเสมอ